ก็บ่ได้คือจักเทื่อ นากน้อยว่าบ่ได้ยากเลยล่ะอีพ่อบ่ได้คือก็บ่คือนะล่ะก็ฟังความเรามันก็ดีเออแม่นบ่นากน้อย
เจ้าค่ะปู่
นั่นเห็นบ่ไม่ได้เป็นหนี้สักบาทเนาะ
จ้า
ฟังความพ่อแล้วดีเองเข้าใจบ่
ค่ะ
นั่นล่ะใจเย็น อยากได้ร่างใจกับของมันบ่ได้เลยอยากรักคืออีนางสมพรบ่ได้นะ พอสมควรสิรักคิวให้แล้วล่ะรักหลายเทื่อแล้วแต่บ่เอา เฮ็ดจังไดได้แม่นบ่
อืม ลัดให้หลายเทื่อแล้วแม่นบ่ปู่
ก็พินิจพิจารณาดูนะลูกนะ บุญทิ้งทานคนมาบ่คือกันเคยเฮ็ดเคยสร้างผู้อื่นเขาก็สร้างเจ้าของก็สร้างต่างคนต่างสร้างบุญด้วยกัน เพราะฉะนั้น ถึงเวลาท่านจะพิจารณาเองว่าสมควรได้หรือไม่สมควรได้เนาะ
ครับผม
พิจารณาเลย ขั้นสมควรได้เพิ่นก็ให้ บ่สมควรได้เพิ่นก็บ่ให้ได้อันไหนก็ได้
จ้า
อยู่ไกลๆยังเอาบ่ได้แม้แต่เห็นยังเอาบ่ได้แม้แต่พ่อบอกยังบ่ถึงเนาะ
จ้า
จะให้พ่อทำไงลูก พ่อช่วยได้เป็นหนึ่งอยู่นี่100 ล้านว่าซั่น พ่อช่วยได้เป็นหนึ่ง5 ล้าน พ่อช่วยขายที่ให้ได้หนึ่ง10 ล้าน เอิ้นปู่อย่างเดียวเนาะ
ครับผม
ให้ไปเฮ็ดช่วยขายช่วยทุกสิ่งทุกอย่างอยากทำแบบลูกหลานพ่อเป็นร้านร้าน เป็นร้านร้านเขาโอน ประท่านแบบนั้นประท่านก็คือจังคือ ให้ที่นี่คือแต่ละหน้าเอาแล้วลูกเด้อนี่ล่ะ ทงเสียงตามท้ายตามกระแสลงมาให้ลูกหลานพิจารณา การเสี่ยงโชค ไม่ได้ไม่เสีย นักเลงข้อบ่แม่นบ่
จ้า
มีน้ำใจเป็นนักกีฬาไหม กล้าได้กล้าเสียเสียแล้วจะห้องจะหัน เสียแล้วจะไปโทษดินโทษฟ้าอากาศเสียแล้วจะไปโทษผู้อื่น เพราะฉะนั้นเวลาจะตัดสินใจให้คิดซะก่อน ขั้นสมมติว่ากูบ่ถือกูจะไม่กินบ่ สมมติว่ากูบ่ถือเพิ่นสิให้กูยืมบ่ สมมติว่าขั้นกูบ่ถือ เฮียนกูจะถือยืมบ่ คิดแต่ละว่าก่อนเหตุก่อนทำก่อนจกเงินในกระเป๋า90 บาท คือแต่ละว่าเบิ่งก่อนแล้วลูกเด้อก่อนสิจก หากูมีเงินกูมี500
ครับ
หากูจกคือ90หา90ก็ยังเหลือเนาะ
ครับ
ก็ยังเหลือให้ลูกหลานได้อยู่ได้กินมีเงิน500แม่นบ่ยืม
ครับ
ซื้อถ้าจัก90มาจังไร บ่แม่นว่ามีอยู่19ไปซื้อ90
ซื้อ90แล้ว
มันติดลบได้
สิออกดอกออกผลบ่ล่ะปู่คันซื้อ 90
มันสิออกจังไรมันแต่มันออกดอกไปมีเขาทำเลย
อืม
สมมติว่ามี19 บาทมันบ่
ครับผม
ไปซื้อมา90ลืมว่าอะไรกำไรวะ
บ่ได้ล่ะครับ
มาติดรกกันนะว่า
ครับผม
มันเป็นจังซั่น เพราะฉะนั้นให้คือพิจารณาเบิ่ง ถ้าเฮามี500แล้วลูกเด้อ
ครับ
ซื้อ19 บาทก็มีอยู่มีกิน มี500คือ90 บาทมันเลขบ่ออกก็มีอยู่มีกินเข้าใจว่า
โอ
หนังเหลื้ อให้เฮาดูเฮากิน
ครับผม
อย่าไปคือเกินตัวในเมื่อมีเงิน90 บาท ซื้อไปซื้อเกินมันบ่ได้เข้าใจบ่
ครับผม
เพราะฉะนั้นให้ลูกหลานคือนี่คือแต่ละหน้าบ่มืออื่นวันที่16ผู้ใดก็จงหวังความหวังครั้งสุดท้าย บ่มีอยู่บ่มีกินบ่มีเฮือนมีชานบ่มีเงินส่งงวดรถบ่มีเงินส่งงวดบ้านบ่มีเงินค่าเช่าหอ บ่มีเงินซื้อข้าวสารกอกหม้อ อะลำบากหลายมาลูกเนาะ
ครับผม
ไปค้าไปขายก็ได้แค่ละ20 บาท ลงทุนหลายหลายอีพอลงทุนต่างว่าหลายหมื่นหลายพัน ไปขายแล้วก็ได้แค่20 บาท20 บาท ไปขายงามได้ก็ได้20 บาท คือจังไรมันสิรอดอีพอขออย่างเขาขอให้อีพอทอยก็ทอ อ่ะในเมื่อขอพอมาเนาะวันที่16รับปากรับคำว่าอยากเฮ็ดอยากถางข้าผู้ขาได้ผู้ขาก็สิแบ่งกินแบ่งจ่าย แบ่งกินแบ่งทานมาบ่ลูก
ครับผม
ต้องทำอย่างนี้นะมันก็จะได้นะไม่ใช่มีแต่เอาไม่กินไม่ทานไม่ได้นะกฎของปู่ตาเป็นแบบนี้ถ้าใครได้โชคได้ลาภได้โชคได้มา เราก็ร่วมสร้างสร้างเพื่อบารมีของเราสร้างเพื่อภพภูมิภายหน้า สร้างเพื่อวันข้างหน้า มือนี้เฮามือเก่งมือหน้าเฮาอาจสิบ่มือเพราะฉะนั้นจงสะสมบุญ จงสะสมสะเบียงบุญไว้เพื่อภพภูมิภายหน้านำเพื่อมืออื่นเนาะลูกเนาะบ่แม่นกินแต่มือนี้เด้อบ่คือถึงอนาคตบ่แม่นเด้อ
ครับผม
ต้องมีอนาคตข้างหน้า พ่อกับประธานโชคลาภให้ฮะตัดถึงตัดถึงตัดถึง ตัดถึงก็คือมืออื่นวันที่16เนาะ
จ้าปู่
ครับผม
วันที่16ลูกหลานว่าพอ ขึ้นกันน้อยหน่อยคือจังได ช่วยผูกผายกันเถอะ อีร่างราชาฝันไปเถอะ
ยังจ้ะปู่
เป็นนั่นคือฝันหนักฝันค่ะเอาก็คือ ในเมื่อฝันหนักเดี๋ยวพ่อจะมีตัวช่วย เรื่องฝันไปอยู่
บ่ครับปู่
คือเหมือนมิตาขี่ขานฝัน
ครับ
อีนั่นก็ก่อน
จ้าปู่
ฝันไป
ฝันซุมื้อ
ฝันว่าเป็นเรื่องเป็นราวบางทีเอกฝันไป
จ้า
ฝันละปู่
ว่า
70ปู่
อีนั่งนั่งว่าฝันไป
บ่ค่ะ
อีนั่งต่อกระดูกเล็กฝันไป
ฝันแล้วจ้ะปู่
ฝันว่าจังไร
ฝันเห็นเลขเทิงท้องฟ้าไหมจ้าเจ็ด
ฝันเห็นเลยก็ไม่อากาศ
จ้า
หนึ่งเกตกับเกตสูง
จ้า
แม่งบ่
แม่นจ้ะ
แม่งบ่พอบาทว่า ชอบพิจารณาเบิ่งเรื่องว่าค่ะ ผู้หูแก่งปากไก่ผู้หูแก่งปากคือก็เลยเล่นงานเบิ่งว่า แม่งหรือบ่แม่งแม่งบ่
จ้า
90 มาแล้ว
อื มครับ
ยังตัวเก่าตัวเดิมแม่นบ่ปู่ครับ
มันเป็นจังค่ะ คือข้างว่าตัวอื่น
ครับ
ได้เสียค่ารถยืมก็เรียกว่าแต่ตัวเก่าอยู่นี่ล่ะทำท่าคือนี่ล่ะ
ครับปู่
คือเอาก็เอาบ่ก็แล้วแต่
ครับปู่
ทำท่าคือนี่ล่ะ พอเว้าตัวอื่นมาเป็นคือบ่ เว้าเป็นกับตัวนี้ได้เมื่อมือเมื่อเป็นกับตัวนี้
<chuckles>
เนาะ
ครับ
ครับผม
มันเป็นจังซั่นเลยอีนางกองก่อน
จ้า
มาลูกมา ให้ว่าโอ้กูนายหลายสำนักนี่ว่าซั่น บ้านเมืองเขาไปฮอดบ้านฮอดเมืองเขามือจะเก่าศูนย์ว่าซั่น เมื่อปีปูตาเก่าศูนย์เมื่อปี
เอาให้เพิ่นได้ซาเด้อปู่เด้องวดเนี่ยเอา90นี่ล่ะปู่
ได้เมื่อปี แล้วจะไปสิชาแล้วว่าชาแล้วแต่ ถึงมาชาอย่างกระดอกกระเดื่องผู้ใดก็หูจักชาจ้าหมดตัว
เพิ่
มันบ่ออกเก่าศูนย์มันออกเรื่องเก่าก็ได้แล้ว
น ออกหนึ่ง
เพราะแต่เกี่ยวกับอันชาจ้ามัน
ออก19ก็ได้บ่ปู่
ออกได้เมื่อเขาบ่ห่ามมาเลย
ครับ
บ่ได้เสียค่าออกพอไม่ได้เสียค่าชื่อ
อืม
ผู้เพิ่นท่าฟ้าท่าเบิ่ง
เว้ามันเสียเอง เจ้างานเจ้าคนงานเว้าไว้หอพอบ่งานก็ได้เอาเว้ายืมเว้าพอถึงมาเผาค่ะ
ผู้เพิ่น ผู้เพิ่นท่าอยู่
เอาเว้าไปเว้าไปตั้งใจ พอถึงมาเผาค่ะ พอบ่งานเว้ายืมเอาเว้าเว้ายืมเว้า
ครับครับ
เอาเว้าพอถึงมาเผาค่ะ เว้าไป นั่งมาเว้าเว้าเว้าไป จับหัวกับหัวเอาเดิมเอาดิ ว่างานคนเบาด้านคนงานเบา
ยิ้มคือว่าบ่ออกปู่
ให้เว้าแล้วบ่เว้าไป มันเป็นจังสันอีรักกองก่อน คิดบ่ออกพอหวาน ว่าหันว่าถึงถามมึงหรือว่าทำว่าไปว่ามาเรื่องทำเรื่อง ว่าถึงถามมามันแมงอือคือพอเก่าศูนย์ ครับหนึ่งเก่ามา
ครับผม
คือได้ไปร่ำอื้อคือว่าทางดื่มบ้าง
ครับผม
อยู่ในเหนียงเลยล่ะ
<laughs> ลูกหลานเขาเจ้าไปเซารีถอดสอดท่าแล้วปู่
รีถอด
โอ๊ยเจ็บแอจริง ขนาดพ่อว่าอยากเบาได้ ไปเช่ารีสอร์ท
เบิ่งปู่ลำแล้ว
คือไปเช่ารีสอร์ทเนาะ ทำท่าไปออกกับทุก มาเบิ่งจะทำ
เอาบ่
โอ้ ปวดหัวโอ้ยปวดหมอง คิดร้ายมากมายบักภาวะ ว่าตัวแหกข้อ
ข้าวหวานอีกแล้วติปู่
หวานคักดื่มหวานคัก
ครับ
บ่มันธรรมดานะอีน้ำกองก่อย
จ้าปู่
หวานขนาดไปเช่ารีสอร์ทบ่ยืม
ครับ <chuckles>
ไปเช่ามือแรงบ่
ครับ
คือบ่ถามพอถึงไปเช่ารีสอร์ท
อืม
อืม
คือไปเช่าห้องไหนคือบ่ถามพอ
อืม
เนาะ
ครับ
จ้า
ครับ
พากันให้อยู่เพราะรักกัน พอเหมาไว้แล้วแหมมือแรง
เมาไว้แล้วติปู่
เหมาให้ลูกให้หลานเรียบร้อยแล้วนะ เป็นงั้นคือว่าถามพอครับก็ถือไปเช่ารีสอร์ทนะ พอเช่าเถียงหน้าไว้แล้วแหม
ครับ <laughs>
เถียงหน้าบ่แพงเขารีสอร์ท
บ่แพงเท่ารีสอร์ทบ่ปู่
แพงรีสอร์ทมันแพงเขาว่า เถียงหน้าน่ะนอนได้ตั้งว่าหลายคน
ครับผม <chuckles>
เอามุ้งไปกลางกันตัว แม่บอก
แม่นอยู่ปู่
ประหยัดอีกต่างหาก ได้ไฟขึ้นบ่ ก็ไปหาเถียงเงิน ไปเช่าเถียงหน้าอยู่หัวเฮือนพ่อ
ไปเช่าเถียงนาอยู่หัวเรือน
อยู่หัวเฮือนน่ะล่ะลืมอ่ะเป็นเถียงหน้า มุ่งหน้าพ่อไม่ลืม ธรรมชาติคือหนังไม่ลืมอยากลองเบิ่งบ่ มือแรงเนี่ยพ่อเหมาไว้เลย
ครับ
ตั้งแต่จะพากันไปเช่ารีสอร์ทมาค่ะ เช่าเถียงหน้ามันบ่เพื่อนเลย ถือ
จักบาทล่ะปู่
คือคักกันหยังว่ามือแรงว่ะ
ถูกๆครับผม
ท้องทุ่มครึ่ง
ครับ <chuckles>
เถียงหน้าอีหยังมาถือแค่อย่ามาอีหยังกอกอสิไปก่อนหมู่เด้อว่าก็ว่าเสียเลย
ครับ <chuckles>
สิไปชมบรรยากาศอีพอเหมาหาเลยว่าค่ะ ไปเช่าเถียงหน้าว่าว่าต้องไปเช่ารีสอร์ทจำไว้เลย
ครับผม
จ้า
พอจองไว้ให้แล้วเสียงบักไงเลย นอนหลายๆคนพร้อมเลย
ครับ
บรรยากาศ โรแมนติก โรแมนติกเขาว่าเป็นคือโรแมนติกพอร่มธรรมชาตินะ ไม่มีสารพิษเจือปน นะ
ครับ
ประหยัดไฟพอ ถูกกระถูกถูกกระถูก บ่แพง เมาไว้แล้วหูจักว่ามือแรงผู้ใดถึงมาเลย ถึงมาหลายคนอยู่ได้พอว่า
มาหลายคนอยู่บ่ปู่
เมาไว้หูจักว่ามือแรกเมาไว้970
970
เมาไว้ เมาไว้เรียบร้อยเลย เมาไว้970 970นอนได้จังว่าหลายคนบ่หาจะไปเช่าดิเขาเช่าเถียงหน้ากับพ่อ เข้าใจไหม
ครับ
สำหรับมือแรกนะ ต้องนอนมือแรกอย่างเดียวเนาะ
ครับ
มืออื่นจะว่ากันไหมเนาะ
ครับ
อันนี้มือแรกเลยว่าเสียอีกรอบวะ
ครับปู่
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
<laughs>
เปลี่ยนบรรยากาศไปนั่งกองกอน เพราะว่า พ่อเหมาไว้แล้วแหมมันถือเสียเงินถือนะ
เออ
จ้า
ครับ
ครับ
ปู่
ผม
ต้องพากันไปนะ
จ้า
ครับ
บ่ไปบ่ได้เหมาแล้ว
จ้าปู่
เอาจังคือ
เอาจั่งใดปู่
บ่ออกซอยจักหน่อยบ่
<laughs> ออกค่ารีสอร์ท
ไม่ใช่สิไปนอนฟรีนะ
เออค่ารีสอร์ท
น่ะเก้าร้อยคือกับเป็นเงินเป็นข้ามอยู่ได้ ก็ออกซอยแล้วผู้เราเล็กน้อย ใช้ขันเอาใช้มา มาขักมากเลย เอาใช้มาผู้ใดสิไปนอนหนูแรงนั่นน่ะ ก็จะให้พ่อออกผู้เดียวอะไรคือว่าแต่ว่าเก่าเราเก็บถือพอ มาแค่เอกก็มาอย่างนี้แล้วก็มาหัวเฮ้อก็เหมือนว่า
จบแล้วปู่
จ้าปู่
เอามาใช้ว่ะ
จ้า
เศร้าละ
ร่างกองกอย
ปู่ ยิ้ม
เออเยี่ยมมากเยี่ยมมากมาเยี่ยมมาก
ยิ้มใส่แล้วให้นอนนำไปเด้อมื้อแลง
เออไปนอนโน่นเออเจ้าคือใครอยู่แต่หม้อไปใช้ว่ะ
ครับ
จ้ะ
ใส่แล้ว
ปูใช่แล้วค่ะ
งานราชาบ่ต้องใช้หรอกบ่ต้องใช้แล้วหรอก
เอา
โอ้
ปิวก็ตามมาตัวบ่ได้เสียเงินปิว
เออ
มา
ตัวใด
ขาดเนาะเร็วอีกแล้ว ของแท้เลย มาใช้มือพอเลยอ้าไป ค่านี่ถอด อันนี้จังมันของแท้
นั่น
ค่านี่ถอดเขาได้ ตั้งค่าตัวหายว่าหายโกกับว่าหมูจักอื้อหนัง เห็นว่ากระถึงแต่พอออกคนเดียววันนี้970เนาะ ก็ออกช่วยกันแม่ทันดอกของไปนอนหลายคนเนาะ
ครับผม
เห็นว่ามันถูกก็ได้ก็ออกช่วยกันแล้วตัว ถูกต้องบ่ค่ะ
จ้าปู่
เข้าใจนะลูกเนาะ พอ เป่าว่าพอมือเรื่อง เป่า เป่าอีกแล้ว
เป่าแม่นบ่ปู่
พอเมาว่ามือบ่เมา พอเอาจังคือ จะจำทับผลว่าทับผลแน่นอน เป่า ลูกเป่า
อืม
รูดเป่าเนาะปู่เนาะ
เป่าได้เป่าได้เนาะ
ครับ
เรียนกับไพ่บ่เลย ว่าเป่าดูดูดู กักบ่ว่าไพ่เป็นไพ่ คักแน่เนาะ เฮ้คือ บ้าอีกแล้วบัด จากน้อยก็จับลูกกระบาลอ๋อ คืออ๋อไปป่านะ
ครับผม
เนาะ มือนี่นึกว่าพ้นดอกเป่ากระเป๋ามาไม่เป็นไร พอเป่ามันเป็นงั้นมันทอกันมันก็จะทอกันว่าเขาจังอื่นเป่า พ่อเป่าตัวใดพ่อ เป่าตัวใดพ่อ เป่าไม่เกิดหรือพ่อแม่ไม่เกิด
อืม
พ่อไม่เกิดอื่นแม่เอาข้อไปประกันเลยขั้นบ่ไม่เกิด ข้อผายข้อยืม ยืมเอาข้อยืมมาประกันเนอะ
ครับ
ว่ามันถึงไม่เกิดบ่เนาะ
ครับผม
อ่ะ ร่องกันแล้วยืมแล้วร่องกันแล้ว
ครับ
ร่องขังเลยขั้นบ่เชื่อ ว่าเรื่องไม่เกิดบ่ ไม่เถิงแน่นอน ยืมเด้อ
ครับ
เอาไปบัง
ครับปู่
เอาแล้วปู่
เอาละมันจะได้หลายก็ แต่ค่าเสียงหน้ากับพ่อแห้งแล้วเนาะ
ครับ
นั่นถือมีค่าเป่าค่าเป่าอีกโอ้หลายอย่าง มืออื่นเอามาเนาะ
ครับ
พูดว่า อะไรพวกนี้บ้านชื่อ16ใช่ไหม
จ้าปู่
เดี๋ยวนอนรับไปหรือพ่อสึกพยายามแบบบางคนนะไปหาบางคนรับมือเลยแล้วตื่นพอนะ พอแต่งตัวรอนะไปมือเลย
ครับผม
ใช้ผ้าฉลุงเลย
ใส่ผ้าสรงติปู่
ใช้ผ้าฉลุ
โอ้ยิ้มมีบุญได้เห็นบ่น้อ
ง โอ้เสียใจ คนบุญหน่อยก็ค่อยเห็น คนบุญหน่อยหาเบิ่งน่ะเนาะ
ครับผม
ใช้ผ้าฉลุงไหมคุณละ
ยิ้มมีบุญเห็นคนหล่อบ่น้อเนาะ
เบิ่งงากลืมเบิ่งงากคนรอมันอยากเรียนโตจักหน่อยตัว
ครับผม
ทำไรเขามึงบ่ถึงนะ
ครับ
เห็นแต่คนไม่บุญเลย
ครับ
มือแรกสิไปหาสัก8 คน
อืมครับ8 คน
8 คน
สิไป8 คนมือแรก
ครับ
8 คนน่ะ8 หลังบ่รับ8 คนก็หาหลังเท่านั้นล่ะ
อืม8 คน5หลัง
เนาะ สิไปหา8 คนแต่ว่ามือเฮือนอยู่หาหลัง
ครับ
อืม
มือแรกแล้วตื่นพอแล้ว พอไปแล้วตื่นพอแล้ว
ครับปู่
พอแต่ปู่รอแล้ว
ครับ
มาว่าใช้ผ้าฉลงไปจำได้เนาะ
ครับ
ครับปู่
พ่อบอกว่าคือหาตื่นพอเห็นผ้าฉลงปิวแวะแวะ ตกใจ ความรออีพอมาแล้วไปถึงชอกแล้วหมองว่าเป็นชาได้ยืม
ครับ
ยืมเห็นว่าได้แบบยืมเห็นว่าได้แบบ เพราะว่าต้องรอทำงานแล้วสักก่อน
<chuckles>
ขั้นเห็นพอมาถึง อายุฐาน มันจะทำงานไม่ได้เนาะ
ครับผม
แค่ความรอพอ อ่ะ หายไม่ขกไม่หลับไม่ขกไม่หมานแล้วลูกเออหายจะเริ่มจะเริ่มทุกผู้ทุกคน ให้ร่ำให้รวยชมได้คือชมได้สั่งน้ำแม่คู่นะลูกเนาะ
ครับผม
พอสิขอพรให้ลูกให้ร้านมืออื่นให้มือโขกมือหลับแล้วลูกเด้อ
ครับ
ทั่วหน้าทั่วตาอ้าวจะเริ่มลูกจะเริ่ม
สาธุ สาธุปู่
ค่ะ แนวทางทั้งอาหารแลงทั้งอาหาร ดึกๆค่ำๆค่ะ พี่น้อง FC เฮามักคาบใดก็จั่ง จัดเอาเนาะค่ะ 481 970ค่ะ 8676ค่ะ ปู่ก็บอกว่าเถียงนามี8คน มีบ้านอยู่ห้าหลังค่ะ พิจารณาคำเว้าคำจาของปู่เนาะสำหรับอาหารแลงพี่น้องเฮาค่ะ แนวทางวันที่16ค่ะ ให้ FC เฮา เอาไปเสี่ยงเบิ่งผู้ใดฝันดีก็จั่งมาคอมเมนต์แบ่งปันแนวทางกันเนาะมื้ออื่นเช้าค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ